Damage opponents in Shogun's Arena เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูในพื้นที่ต่อสู้ของโชกุน พื้นที่ที่เรียกว่า Shogun's Arena เนี่ยมันจะอยู่วงค่อนข้างจะท้ายๆแล้วนะคะ เป็นจุดที่มีเกาะลอยฟ้าเกิดที่มีบอสโชกุนอยู่บนนั้นก็ต้องรอค่ะ เราจะสร้างความเสียหายกับโชกุนก็ได้ หรือว่าเป็นศัตรูที่จะมาฆ่าบอสก็ได้เหมือนกันนะคะ ขอแค่ให้อยู่ในพื้นที่โชกุนอารีนาเท่านั้นเอง ใส่ไปแอบในพุ่มนะคะ แล้วก็หาของ move รอเลยอันนี้ เดี๋ยวดูนะคะ วงบีบปุ๊บ เกาะเกิดนะคะ สัญลักษณ์จะเป็น rift แดงๆ อ่า เดี๋ยวพอมันโหลดโชกุนมานะคะ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นเกาะใหญ่ แล้วก็มีเกาะเล็กๆอยู่ข้างๆนะคะ เพื่อนๆหาของ move เตรียมตัวไว้ได้เลยนะคะ หารถ หาพวก เอ่อ ที่บิน หรือว่าจะเป็นลูกเด้งเอาไว้ปา อันนี้ก็ถือว่าดีมากนะคะ เพราะว่าบางทีเราซ่อนอยู่ก็อาจจะเจอคนก็ได้ หรือว่าถ้าใครไม่ได้ทำคนเดียวแล้วก็เออ สะดวกที่จะเล่นปกติก็เล่นได้นะคะ แต่ของทรายเนี่ยพอดีทรายทำแบบนี้เผื่อว่าใครที่อาจจะไม่ได้สะดวกเล่นทั้งวันตลอดวันอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้วิธีลัดนี้ก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะแบบรอเล่นพร้อมเพื่อนทำ quest ไปก่อนก็ตามนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือโชกุนอารีนานะคะ เพื่อนๆก็มาถึงก็ยิงเลยค่ะ ยิงจนหมด max ก็น่าจะได้ damage ตามที่ต้องการนะ อันนี้เขาเขียนว่า opponents นะคะ ก็จะนับอะไรก็ตามที่โจมตีเราก่อน บอส ลูกน้องบอส แล้วก็ศัตรูพวกนี้ได้หมดเลยค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ โชกุนก็ damage แรงอยู่นะ